นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ในช่วงที่ WFN หรือ Work from Home ช่วยให้เราลดความเสี่ยงจากเชื้อ COVID-19 ไปได้มาก แต่สำหรับคนที่ยังต้องใช้งานใช้รถออกไปทำงานเป็นประจำ หรือต้องออกไปจับจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภค อาจทำให้มีความเสี่ยงที่จะนำเชื้อไปสัมผัสในส่วนต่างๆของรถยนต์ได้ ดังนั้นวันนี้ Car of Know จะพาเพื่อนๆมาเช็คจุดสัมผัสที่ควรทำความสะอาดก่อนและหลังใช้รถทุกครั้งกันดีกว่า 4 จุดสัมผัสสำคัญที่ต้องทำความสะอาดบ่อยๆ นั่นก็คือ 1. ที่จับประตู ทุกครั้งที่มีการใช้รถยนต์ เราต้องสัมผัสที่ที่จับประตู เพื่อเปิดเข้าออกอย่างแน่นอน ดังนั้นควรทำความสะอาดที่จับประตูทางด้านนอกและด้านในทุกครั้ง 2. เกียร์และเบรกมือ การจะให้รถเคลื่อนตัวออกไปมีความจำเป็นต้องสัมผัสเกียร์โดยตรง เมื่อทำความสะอาดเกียร์ อย่าลืมทำความสะอาดเบรกมือที่อยู่ใกล้ๆกันด้วยนะครับ 3. พวงมาลัย แน่นอนว่าเมื่อรถเราเคลื่อนตัวออกไปแล้ว จำเป็นจะต้องควบคุมรถด้วยพวงมาลัย ดังนั้นพวงมาลัยเป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องใส่ใจทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมเหมือนกัน 4. คอนโซล ระหว่างขับรถบางทีอาจมีความจำเป็นต้องสัมผัสปุ่มต่างๆ เช่น แอร์ วิทยุ ดังนั้นแผงคอนโซลหน้าจึงต้องใส่ใจในการทำความสะอาดด้วยเช่นกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองและคนในครอบครัว และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่ Car of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ